เล่นแรงด้วย เอายูดอดีกว่า อย่า อย่า อย่าแย่ง อย่าแย่ง กดแล้ว แล้วอีกสามตัวที่เหลือทำไมไม่เลือกเลน พูดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวมาร์คขยับ
Your team is banning.
แบนสิ มึงจะไปแบนฟาซ่าได้ยังไง
Your team is banning.
เขาจะเล่น แน่สารแหน่เหลือเกิน ไม่เลือกเลน แถมยังมาแย่งเลนอีก โชว์กัน โชว์เลย
Please pick a hero.
อืม
You should be ashamed for not trusting yourself.
เอามาเลย เวทสองก็ได้ เล่นดีก็อาจจะชนะ
ไม่ใส่วะ
หาหรือยัง
All shall succumb to my power.
ได้ใช้ไหม ในกระเป๋าล่ะ
ไม่ใส่อยู่
When you gaze into the abyss,
Your team is picking.
The abyss gazes back.
พ่อก่อน ทีมแล้ว
I do what I want to do.
ไม่เห็นอะเซเลน่าวะเออไม่มีอ๋อ
มี
อ๋อเหรองั้นก็เป็นความผิดพ่อ
I love the smell of gunpowder in the
พ่อ
The enemy is picking.
morning.
ดูอะไรอะ
Demons shall bathe in their blood.
มีคนเล่น ได้
Your team is picking.
The light belongs to the righteous.
I have a heart of light. Therefore, I do not fear the
เฮ้ย มีคนเล่นฟังโกด้วย
I am the moonlight that breaks through the darkness.
darkness. The enemy is picking.
Chivalry is dead, and I will revive it.
มึง stream มึงมายัง stream มึงมายัง ก็ stream มึงมาหรือยัง ไหนบอกทุ่มหนึ่งยังไม่ทุ่มหนึ่งอ่ะ จะชนะไหมอ่ะ ชนะแหละ เราเล่นยูดอทั้งทีจะไม่ชนะได้ไง โห ฝีมือระดับขั้นเทพบอกเลย แต่แต่คนในทีมต้องเป็นด้วยนะ ถ้าคนในทีมไม่เป็นก็ไม่ชนะนะ ยูดอมันแบกคนเดียวไม่ได้ไง มัน มันบาง เซเลน่ามันฆ่าได้ กวินก็ฆ่าได้ คินก็ฆ่าได้นะ เอาจริงถ้าแบบว่า
Welcome to Mobile Legends!
มาแล้วมาแล้ว
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ถ้าแบบว่าหลอย อะ
Smash them! All troops deployed!
Give life to magic, not magic to life.
อือหือ อือหือ ว่าไงผมชมพู ว่าไงจ๊ะ อ่ะเฮ้ย โดนงาบใช่ไหม คินจะตายแล้ว
I know who I am, and you will soon know as well.
เซเลน่าขึ้นบนว่ะ เอาสักหน่อยฟังโก้ได้ปะ มันจะเอาฟังโก้นะมึงดึงเขาป้อมดิ
Let's see who has the last laugh.
ได้ปะได้ปะ
Enemy has been slain.
สวย ก็รู้ว่าสู้ไม่ไหวมันก็ยังยืนสู้กับเขาอยู่นะ ปูฟ้าไปกลาง
Would you like to have a drink with me?
กลางสองเลย เฮ้ยไม่ได้นะ
An enemy has been slain.
อ้า อือ มาดิ มึงมาดิ มึงมาดิ เอาดิ เอาดิ อืม อืม ตายหา ตายหา ฟังโก้ช่วยด้วย อือ ตายไหม ตายไหม เรียบร้อย
Double kill.
หิวไง จุดจบของสายหิว
An ally has been slain. An ally has been slain.
เชเลนก่อนเดี๋ยว เซเลน่า
I know who I am, and you will soon know as well.
เวลสี่แล้วครับ เตรียมตัวหัวขาด หัวขาดได้เลย อยู่ดอเวลสี่ก็ดักนะจ๊ะ
Give life to magic, not magic to life.
เอ๊ะเอ๊ะมันอยู่แถวนี้ ปาดปีกดอกนึง ถ้าตันได้นี่จบกับอันตีเลยนะ
Enemy has been slain.
Hmm.
โอ้โหโดนคลิปปกติมึงก็วิ่งไปสองไม่ใช่เหรอวะ ชิบหาย เดินมาดิ เอาแล้วนะตายเออ
Lightning strike!
ไม่ได้อะ
Let's see who has the last laugh.
มึงเข้ามาดิมึงได้ตายห่าเลย
Ally has slain the
เอาเดี๋ยวดิ
Launch attack!
The more your fear grows, the smaller you become.
อ้าว ตายสิ
Launch attack!
คิวเล่นกันคิวเล่นกัน
Launch attack!
กลางเลยกลางเลย
Understood. Would you like to have a
มันนี่มันนี่หิวหิวจัด
lightning?
Has been slain.
หิวจัดเซเลน่าอยู่ในป่า เอาเลยเลยบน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 เฮ้ยครูฟ้าเหรอไม่ได้แล้วนะ อันตียังไม่มา เลย
See who has the last laugh.
แอบก่อนสวย
Spree.
มังโก้โหดอะ คินเหรอจับได้ปะจับได้ปะดึงได้ปะ ดึงไม่ โดน
Would you like to have a drink with me?
มึงเดินมาอีกดิ หัวขาดนะ มันกลับบ้านก่อนวะ มันกลับบ้านไป ทำไมวะ
I know who I am, and you will soon know as well.
เช่นโอ้โอ้ใครอะ ฟ้ามา ครูฟ้ามาครูฟ้ามา
Our turret has been
Lightning?
เอาดิเอาดินักยิง
An enemy has
ยิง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 
Turret is under attack.
ดึงได้ปะ มันไม่ดึงของโก้ไม่ดึง เอาเอา เรียบร้อย
Three.
ตายซะ อยู่ไปก็เป็นภาระ อืม
Mega kill.
เอาเลยเลยกินนี่แหละ ตัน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  อ้าเน็ต
Mega kill.
สวย
Give life to magic,
กลัวเซเลน่าขึ้นมามันหายนั่นน่ะ
not magic to life.
กลับบ้านก่อนเอามานาไม่มี ไม่มีมานา มานาหมด
The more your fear grows, the smaller you become.
ได้ แล้วได้แล้วเหรอ
Ally has been slain.
I know who I am, and you will soon know as well.
มึงได้จับเวลาปะ ถึงแล้วเหรอ
Launch attack!
Would you like to have a drink with me?
Our turret has been destroyed.
เจอหน้าลงกลาง ล่างๆอ่ะ อ้า
An ally has slain the turtle.
โดน โดน ชิบหาย ชิบหาย
Shut down.
เออ
An enemy has been slain.
สวย
Shut down.
The more your fear grows,
ต้องมาดิครับ โคฟ้าเลือดจะตาย
the smaller you.
ไปดักมันได้ไหม
Been destroyed.
อยู่ให้ดักหรือเปล่า
Your team destroyed a turret.
กลับมัน
Launch attack has been slain. Our turret is under attack.
คินอยู่ไหนเห็นแบบแบบ
Let's see who has the last laugh.
เฮ้ยป้อมไม่ได้เด็เคลียร์เลนก่อน
Magic. Not magic to life.
เจอหน้าขึ้นมา จะเห็นกูป่าวะ มาเลย เป็นโรค
Your team destroyed a turret.
มันดักว่ะ เห็นไหมนะ
I know who I am, and you will soon
มันเห็นไหม
Ally has been slain.
ลอยได้ปะ
An enemy has been slain.
ลอยมึงนี่แหละ มันนี่
Lightning?
ได้ปะวะ หมดสิครับ ขิน อ้าอย่า อย่าทำฉันไอ้ชิบหาย
Slain.
ยิงกูโคตรเจ็บ เอาดิ เอาดิ เอาเลย เอาเลย เลย เลย ดึงดิ ดึง ดึง เป็นของข้าสิครับผม
The more your fear grows, the smaller you become.
ปกติไม่ค่อยพูด เป็นคนไม่พูด กลับบ้านก่อนได้ไหม ออกอะไรเนี่ย ฮะ กวิน ตายแน่เลย
Slain. An enemy has been slain.
อยู่ในป่าดิ
Your team destroyed a turret.
Would you like to have a drink with me?
เอาเลยเอาเลย เลยเลย มึงมานี่ อื้อหือ เดี๋ยว เดี๋ยว ได้ยิน ได้ยิน เดี๋ยวกูดัก เดี๋ยว เอ๊ะ มันมีอีเซรีน่าว่ะ
Lightning?
ตายไหม
Strike!
เกือบตายนะมึง
Let's see who has the last laugh.
ไป อยู่นี่มันอยู่นี่
Your team destroyed a turret.
สวย เฮ้ยเคลียร์เลนก่อนดิ
Give life to magic, not magic to life.
เคลียร์เลนก่อนเคลียร์เลนก่อน
An enemy has been slain.
ป้อมกูหายหมดป้อมกูหายหมดไอ้ห่าชิบหาย
An ally has slain Lord.
The more your fear grows, the smaller you become.
อุ้ยเลือดเราไปสู้ใครเขาได้ไหมเนี่ย
Mega kill!
ได้ปะ
An enemy has been slain.
บนเหมือนจะมีมวย เฮ้ยเคลียร์เลนกันบ้างดี
Give lightning?
นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่เกือบตาย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ้า เกือบตายวะ
Ally has been slain.
กลับบ้านก่อนได้ไหมถอยก่อนนะ
Initiate retreat.
โอ้ยเพื่อน
Let's see who has the last laugh.
อ้าลูกัสเริ่มเต็มเลย มึงเดินมาดิ มึงเดินมา หาไม่กล้าป่ะ ถอยดิ
Initiate retreat.
Lightning?
เอาดิเอาดิใครวะน่ะ ไอเดียทอสมึงก็รีบๆไปโอ้โหไอ้ห่า ไม่ถ้ามันวิ่งเข้าใส่เมื่อกี้มันได้แล้วนะนะ กูก็จะกลับบ้านกูก็ไม่ได้กลับสักที กลับบ้านก่อน
Team destroyed.
ถอยนะถอยนะไม่เข้านะ
Initiate retreat.
ก็วิ่ง ของได้ยังเนี่ย
Launch attack.
โอเคดันกลางเลยเพื่อน เอ้ยจะตายห่าหมดเลย
Has been slain.
เรียบร้อยตายสอง
Monster kill.
ใครจะกลับครูฟ้าจะกลับ
An enemy has been slain.
ไปไหนไปไหนไปไหนเราไปไหนเรา
Legendary.
อัดจออัดจอ อยากคุยวันนี้
You destroyed a turret.
มาดิ มา ดิ
Would you like to have a drink with me?
ขึ้นมาขึ้นมา เซนหน้า
I know who
จืบเรียบร้อย
and here soon as
เซนหน้าเฮ้ย ถอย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 ก่อน
Lightning?
โอ้ กูตายแน่เลย อ้า
Life to magic,
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครมา
not magic to life.
เนี่ย
Legendary!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายหาตายหาถอยก่อนถอยก่อน
Initiate retreat!
ถอยถอยถอย
Ally has been slain.
Lightning?
มึงยิงดิสวย
Slain. Initiate retreat!
ถอยเลยถอยเลยถอยถอยถอย โอ้เกือบตายทุกคน <laughs>
Would you like to have a drink with me?
แห้งพอดีแหละ มันไม่ติดหน้าละ
An ally has been slain.
ถอยมาถอยมา
The more your fear grows,
มึงเดินมาดิ มึงเดินมา
the smaller you become.
หัวขาดนะบอกเลย เล่นกับใครไม่เล่นมันเล่นกับยูดอยมึงล่อมดิ โดน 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 โดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ด เฮ้ยกวินกวิน อ่ะ
Lightning?
ช่วยด้วยช่วยด้วย อ่ะตายห่าเลย
My magic.
Our turret is under attack.
คุยคุยยัง ยังไม่แดกข้าวเลย โอ๊ย มาร์ค มาร์คหลุด เอาเลย เอาเลย ดันจบเลย เฮ้ย นักยิงมึงไปช่วยมันยิงดิ เอาเลย เอาเลย จบเลยนะ มันเกิดทันว่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน มาร์คกูไม่เป็นทรงแล้ว ลูกัสเอาหลอดอะ ได้หลอดแล้วด้วย ถอย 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 ถอยก่อน ถอยก่อน มันนี่ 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 นางตัวดี อลูกัส โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถอยมา ถอยมา
Let's see who has the last laugh.
ถอยมา อ้วน ถอยมา เคลียร์เลนก่อนดิ เคลียร์เลนก่อน กูฟ้าว่ะ
I know who I am,
ถอย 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 ถอยถอย
and you will soon know as well.
ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน หลอดมา หลอดมา ชิบหายแล้วไหมล่ะ ซิลมึงทำอะไรได้บ้างเนี่ย เคลียร์เลนแป๊บนึงนะ อย่า อย่า อย่าทำ โอ๊ย ตายละ เพื่อน เพื่อน ทำมาก่อน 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 มันนี่ มันนี่ อีไหน กูจะเอาชิ้นนี่แหละ ชิ้นนี่แหละ ชิ้นนี่แหละ เอาชิ้นเลย
Lightning?
อืม ตายยาก ตายเย็นชิบหาย หลอดมาซิลมันกันได้ไหมอะ ซิลกันหลอดได้ปะ ไม่เห็นทำหาอะไร เลยนะ
Would you like to have a drink with me?
Our turret has been destroyed.
กันได้ไหมนะ
Backup.
ได้อยู่ ได้อยู่
Our inhibitor turret is under attack. Launch attack!
ได้อยู่ จบเลย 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 ครูฟ้าเกิด อีมิยะ มึงรีบยิงดิ มึงไปยิงป้อม ยิงป้อม อีจิไหม สวย ชนะ โอ้ จบสวยๆ ใครได้ เอ็ม วี พี ใครคือลูกรัก เราตายกี่รอบ ตายหนึ่งอะ ตายหนึ่งรอบ เอา เอ็ม วี พี นะจ๊ะ เอ็ม วี พี ด้วยจ้ะ บอกแล้วอย่าให้จับยูดอ ถ้าจับยูดอแล้วคืองานงอกเลยนะ ขอบอก สวยๆเลยจ้า พอดีแหละ ได้เวลาไปล้างมาร์กแล้วนะทุกคน คิวสิบสองตายหนึ่ง แอสซิสต์เก้า โอเค ไปล้างหน้าแล้ว